สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC TV ทุกคนครับ หลังจากที่ Asus ครับได้เปิดตัวมือถือใหม่ออกไปใน CES 2015 แล้วครับ และเพื่อนๆหลายๆคนบอกกันเข้ามาเหลือเกินครับ ว่านอกเหนือจากที่เราทราบๆกันเนี่ยยังมีอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับ Asus Zenfone 2 หรือไม่ครับ วันนี้ทีมงาน NotebookSPEC TV จึงจัดให้ครับสำหรับ 10 ฟีเจอร์เด่นที่จะพบใน Asus Zenfone 2 เริ่มกันที่แรมที่มากที่สุดในโลกของมือถือสมาร์ทโฟนครับโดยใน Asus Zenfone 2 ครับ จะมีให้เลือก 2 รุ่นด้วยกันครับ นั่นก็คือ RAM 2 GB และก็ RAM 4 GB ครับ ซึ่งถือว่าเด็ดสุดๆครับ เพราะว่าจะเปิดกี่แอปก็ไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป เพราะมี RAM ให้ใช้พอๆกับโน้ตบุ๊กเครื่องหนึ่งเลยทีเดียวครับ ซึ่ง Zenfone 2 ยังขึ้นชื่อว่ามี RAM มากที่สุดในโลกอีกด้วยณตอนนี้ อันดับ 2 คือหน้าจอที่ละเอียดกว่าเดิมครับ โดย Asus Zenfone 2 ถือว่าจัดเต็มยิ่งกว่าครับ ด้วยหน้าจอ 5.5 นิ้วความละเอียดแบบ Full HD นะครับ 1080p ความหนาแน่นของเม็ดพิกเซลที่ 403 ppi ครับ แถมขอบจอยังบางเพียง 3.9 มิลลิเมตร อันที่ 3 เป็นแฟลชคู่ LED ครับ อาจจะดูเป็นรายละเอียดเล็กๆนะฮะ แต่การที่มีแฟลช LED 2 ดวงอยู่ที่กล้องหลังครับ นอกจากจะสว่างขึ้นยังทำให้ภาพดูเนียนและก็เป็นธรรมชาติมากกว่าเดิมอีกด้วย ต่อมาเป็น OIS ป้องกันภาพสั่นไหวครับ อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่พิเศษสุดๆจริงๆครับ ซึ่งจะเป็นเทคโนโลยีที่พบได้ในมือถือระดับท็อปเท่านั้นครับแต่ใน Asus Zenfone 2 ราคา 6,500 ถึง 8,500 บาทนี้ครับ ก็มีเช่นกันครับ ไม่ว่าจะเป็นแสงน้อยหรือถ่ายวิดีโอก็หมดปัญหาภาพสั่นไหวแน่นอน กล้องหน้าที่รองรับการเซลฟี่แบบเต็มๆนะฮะ โดยมีการยกระดับอัปเกรดให้ดียิ่งกว่าเดิม โดยกล้องหน้ามีความละเอียด 5 ล้านพิกเซลตามสมัยนิยมนะครับ แล้วก็เลนส์วายมุมกว้างที่นอกจากจะเซลฟี่ตัวเองแล้วยังเป็นแบบกลุ่มได้เป็นอย่างดี อันดับ 6 เป็นชิปเซ็ต 64 บิตจำนวนคอที่มากกว่าเดิมและแรงกว่าเดิม โดยใช้ชิปเซ็ต Intel Atom Z3580 นะฮะ อย่างน้อยที่สุดก็ถูกอัปเกรดขึ้นทุกด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนคอที่เป็น Quad Core จริงๆ รวมถึงความเร็วที่สูงถึง 2.3 GHz และยังเป็นชิปเซ็ตแบบ 64 บิตอีกด้วย อันที่ 7 คือรองรับ 4G LTE ครับ ซึ่งก็ถือว่ารองรับระบบในบ้านเราได้เป็นอย่างดีนะครับ อันที่ 8 คือใช้งาน 2 ซิมได้นะครับ แม้จะรองรับ 4G LTE ก็ตามครับ อันที่ 9 เป็นระบบชาร์จไวนะฮะ โดยจะสามารถชาร์จไฟจาก 13% เป็น 60% ในเวลาไม่ถึง 40 นาทีครับ ถือว่าเร็วมากสำหรับมือถือที่มีแบตเตอรี่ 3,000 มิลลิแอมป์ และปิดท้ายด้วย Zen UI เวอร์ชันใหม่มาพร้อมกับ Android 5.0 Lollipop ครับ โดย Asus Zenfone 2 ครับ มาพร้อมกับซอฟต์แวร์ระบบปฏิบัติการรุ่นล่าสุดบนโลก Android อย่าง Android 5.0 Lollipop รวมถึงตัว Zen UI ก็ถูกออกแบบใหม่นะครับ มีดีไซน์ที่สวยกว่าเดิมอีกด้วยครับ และนั่นก็คือ 10 ฟีเจอร์เด่นที่จะได้พบใน Asus Zenfone 2 แน่นอนนะฮะ ยังไงก็รอติดตามกันนะครับ อีกไม่นานเกินรอก็จะเข้าประเทศไทยแล้วนะครับ กด Subscribe Channel ของเราใน YouTube ครับ พิมพ์ NotebookSPEC แล้วก็ Subscribe หรือว่าจะกดที่มุมขวาบนจอได้เช่นกันครับ สวัสดีครับ